กราบขอบคุณคุณผู้ชมท่านที่ติดตามชม teaser ของเรานะครับ ต้องบอกก่อนว่านี่คือการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ Entertainment History Season 4 ที่เรียกได้ว่าเล่นใหญ่เกินเบอร์มากนะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นใน EP นี้บอกได้คำเดียวว่าจัดเต็มแน่นอนกับเรื่องราวของเกมโชว์ท่องเที่ยว เราต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งนี้เปลี่ยนคอนเซปต์จากเกมโชว์ที่มีความเป็นการใช้พละกำลัง หรือการใช้ความคิดในการวางแผนในการไปเที่ยว มาเป็นเกมโชว์ที่เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง เรากำลังพูดถึงรายการนี้ครับลุ้นข้ามโลก ลุ้นข้ามโลกถือเป็นรายการเกมโชว์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ และแน่นอนว่าความสำเร็จของรายการนี้แหละ คือต้นแบบของรายการเกมโชว์ท่องเที่ยวที่ทำให้รายการจากค่ายอื่นๆนั้น เอามาทำบ้างแม้กระทั่งค่ายตัวเองอย่างมีเดียนะครับ ก็ผลิตรายการท้าเที่ยวไทยมาแล้ว รูปแบบคอนเซ็ปต์ก็คล้ายๆกันแต่แค่ปรับรูปแบบจากการเที่ยวในต่างประเทศ มาเป็นเที่ยวในประเทศ แล้วก็มีการปรับการให้เงินรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วย เรียกได้ว่าคอนเซ็ปต์ทั้งสองรายการนั้นมีความแตกต่างพอสมควร แต่จุดเด่นที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องราวของรายการลุ้นข้ามโลกว่าความยิ่งใหญ่ของรายการนี้กับการออกอากาศมายาวนานเกือบ 6 ปีของลุ้นข้ามโลกนั้น เสน่ห์ที่แท้จริงของรายการนี้อยู่ที่ตรงไหน เราจะมาหาคำตอบด้วยกันใน Entertainment History Season 4 EP แรกของซีซั่นนี้ครับผม ลุ้นข้ามโลกเป็นรายการเกมโชว์แนวควิสโชว์ผสมสารคดีท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นผลงานของค่าย Media of Media หรือ Media Studio ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะครับ รายการนี้ออกอากาศทางช่อง 9 อสมท หรือปัจจุบันก็ง่ายๆครับ ช่อง 9 MCOT HD ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนั่นเอง รายการลุ้นข้ามโลกออกอากาศทุกวันอาทิตย์ 12 นาฬิกา ก็คือเป็นเวลาที่เหมาะมากสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับเรียกได้ว่ากินข้าวไปดูลุ้นข้ามโลกไปก็สนุกสนานได้ความรู้เรื่องราวผ่านประเทศต่างๆ ผ่านสิ่งของผ่านสิ่งต่างๆ ที่นำเสนอโดยในส่วนของพิธีกรภาคสนามที่จะพาไปแสวงเสาะหาตะลอนหาสิ่งแปลกๆที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งรายการนี้ออกอากาศครั้งแรกเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 มกราคม 2537 ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผ่านมา 30 ปีแล้วสำหรับรายการนี้ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานรายการเกมโชว์ที่มีภาพจำหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นมากมายเดี๋ยวจะมาบอกว่าภาพจำของรายการนี้เป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเราจะมาพูดก่อนว่าก่อนที่ลุ้นข้ามโลกจะเกิดขึ้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของพิธีกรมาแล้วหลายคนด้วยกัน คนแรกสุดคือทางมีเดียก็ทาบทามให้นางเอกดาวรุ่งครับ คุณแหม่มแคทริยาแมคอินทอชนะครับ ตอนนั้น เธอคนนี้แจ้งเกิดจากการเป็นนางแบบโฆษณาหลายคนจะคุ้นเคยกันดีก็แชมพูรีจอยส์นะคะแล้วก็นมเปรี้ยวไทยเดนมาร์กนั่นแหละ ทาบทามจากมีเดียให้มาเป็นพิธีกรเพราะตอนนั้นคอนเซปต์รายการค่อนข้างที่จะน่าสนใจ คือตัวพิธีกรชายเนี่ยยืนพื้นมาแล้วว่าเป็นพี่แซมยุรนันท์ภมรมนตรี ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีประสบการณ์มาในการทำเที่ยงวันกันเอง พอมาทำเป็นเกมโชว์แนวเนี้ยซึ่งเชื่อว่าน่าจะเหมาะกับพี่แซมอย่างมาก ซึ่งการทาบทามพี่แหม่มมาทำหน้าที่พิธีกรรายการลุ้นข้ามโลกนี้ถือได้ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลย เพราะตอนนั้นพี่แหม่มยังไม่มีผลงานในวงการบันเทิงนะครับ นอกเสียจากว่า งานโฆษณาที่หลายคนเคยกันดี แต่สุดท้ายท้ายสุดครับ เหมือนว่ามีเดียจะรู้ตัวเขาว่าการที่ได้พี่แหม่มคัทลียามาเป็นพิธีกรเนี่ย ถ้ารายการมันไม่ดีจริงกลัวจะเรตติ้งตกกลัวจะหลุดผังไปอย่างรวดเร็ว ก็เลยเปลี่ยนพิธีกรหญิงครับมาเป็นคุณโรสวริศรามาเปลี่ยนตอนไหนรู้ไหมครับมาเปลี่ยนตอนที่รายการใกล้จะออกอากาศพอดีพอดี คือข่าวของรายการลุ้นข้ามโลกที่มีการเปิดเผยว่าจะมีการทำรายการใหม่นี้ขึ้นมาเนี่ย เปิดเผยครั้งแรกเนี่ยคือช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 36 ตอนนั้นยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยว่ารูปแบบคอนเซปต์เกมเป็นยังไง พิธีกรเป็นใคร บอกได้แค่ว่าพิธีกรมี2คนคือพี่แหม่มคัทลียา กับพี่แซมยุรนันท์ จนสุดท้ายนะสุดก็มีการเปลี่ยนแปลงพิธีกรหญิงมาเป็นคุณโรสวริศรา คู่กับพี่แซมยุรนันท์และหลังจากนั้นมาก็เกิดเป็นพิธีกรคู่ขวัญคู่นี้ที่ถือได้ว่าทำให้เสน่ห์ของรายการลุ้นข้ามโลกออกอากาศไปอย่างยาวนานถึง 5 ปีเต็มๆด้วยกัน ลุ้นข้ามโลกครับถือว่าเป็นรายการเกมโชว์ที่มีจุดเด่นนั่นก็คือผู้แข่งขันที่จะต้องมาเล่นเกมเพื่อชิงสิทธิ์ในการลุ้นไปเที่ยวในสิ่งที่ผู้แข่งขันอยากไปว่าคุณอยากไปไหนลุ้นข้ามโลกจัดให้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการเล่นเกมเพื่อชิงตั๋วเครื่องบินนะฮะซึ่งถือว่าเป็นรางวัลสูงสุดสำหรับผู้แข่งขันที่เป็นผู้ชนะนอกเหนือเสียจากเงิน1ล้านบาทซึ่งเป็นรางวัลแจ็คพอตสูงสุดของรายการนะครับ รูปแบบรายการก็ง่ายๆครับจะมีผู้แข่งขัน3คนก็จะแบ่งเป็นชาย2หญิง1หญิง2ชาย1หรือจะหญิงล้วนชายล้วนก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนที่เชิญมาจะถูกพิธีกรครับพี่แซมกับพี่โรสถาม1คำถามนอกเหนือจากพูดคุยเรื่องผลงานส่วนตัวใช่ไหมถามว่าถ้าวันนี้คุณได้เป็น The Winner คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนอ่ะสมมติผม อยากไป ญี่ปุ่นเพราะอยากไปดูภูเขาไฟฟูจิ ประมาณนี้แหละก็จะถามคำถามแบบนี้นะครับก็จะมีผู้แข่งขัน3คนจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการเล่นเกม ใน1ข้อจะมีภาพ VTR ครับมีภาพ VTR ที่เป็นสารคดีท่องเที่ยวนะครับประมาณ 3-5 นาที โดยพิธีกรภาคสนามนะครับก็จะเป็นศิลปินดาราวัยรุ่นวัยใสนี่แหละพาเราไปเที่ยวในประเทศต่างๆเพื่อที่จะเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นคำถาม นะคะแล้วก็จะมี voice over บรรยายเรื่องราวสถานที่ว่าที่นี้เป็นยังไงที่มาเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจก็จะเล่าให้แบบเต็มที่เลย พอถึงช่วงที่ดูสกูมาสักพักก็จะมีคำถามครับคำถามนั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งของ ที่เกี่ยวกับความแปลก สิ่งของเกี่ยวกับความแปลกก็คือสิ่งของเนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็คือจะมีสิ่งของอยู่หนึ่งอย่าง แล้วก็ตัวของพิธีกรภาคสนามก็จะมาบอกว่าไอ้สิ่งของที่เนี้ยเอาไว้ทำอะไร บางอย่างก็จะเป็นพวกแบบของเล็กๆ หรือบางทีอาจจะเป็นแบบตู้นะฮะ ถามว่าตู้นี้ไว้ทำอะไร ตู้นั้นเอาไว้นู่นนี่นั่นอะไรนะฮะ จนนิตยสารฉบับหนึ่งครับนึกสนุกอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงขั้นเขียนวิจารณ์รายการลุ้นข้ามโลกว่าใช้คำว่าตู้มากเกินไป ไม่รู้ว่าถามเรื่องตู้อะไรจริงๆมันมีเรื่องอื่นให้เล่าแต่ว่าหมกแต่ตู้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 ตลอดไม่รู้ว่าคิดมาได้ยังไงนะครับถือว่าเป็นสีสันหยอกๆแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเมื่อตัดกลับมาที่ในรายการเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมของผู้แข่งขันทั้ง3คนโดยก่อนเล่นเนี่ยจะต้องมีการเปิดแผ่นป้ายสะสมคะแนนกันก่อนนะครับยุคแรกของลุ้นข้ามโลกเนี่ยจะมีแผ่นป้ายสปอนเซอร์รายการทั้งหมด13แผ่นป้ายสปอนเซอร์ร่วมอีก13แผ่นป้ายจะเป็นผู้อุปถัมภ์ผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมายนะครับหลังแผ่นป้ายก็จะมีคะแนน0ถึง13คะแนนซ่อนอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดเปิดได้เท่าไหร่ก็จะมีค่าต่อคะแนนในการลำดับการเล่นในการตอบถามคำใบ้นะครับหลังจากรายการกระแสดีครับจำนวนแผ่นป้ายก็เลยเพิ่มเป็น17ป้ายแล้วก็ตัวเลขก็เป็น0ถึง17ป้ายและเราก็จะได้ยินเขาเรียกว่าอะไรนะประโยควรรคทองวรรคหนึ่งของคุณโรสของพี่โรสวริศราพิธีกรหญิงนะครับเขาบอกว่าผู้แข่งขันเลือกป้ายมาใช่ไหมแล้วจะบอกว่า
อะไรนะคะ 17 นะคะ
<laughs> ศูนย์เลยทีเดียวบางป้ายก็ได้คะแนนดีดีหน่อยนะครับก็จะมีการจัดระดับผู้เล่นกันว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับใครได้คะแนนมากที่สุดจะได้มีสิทธิโอกาสตอบคำใบ้จากพิธีกรอีก5คำใบ้นะครับซึ่งพี่แซมจะอ่านคำใบ้ว่าคำใบ้นี้เป็นอย่างไรแล้วให้ผู้แข่งขันตอบว่าจริงหรือหลอกถ้าตอบถูกจะได้2คะแนนใน1คำใบ้นะครับแต่ถ้าตอบผิดสิทธิ์ของการตอบจะเป็นของอีกคนหนึ่งทันทีนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนครบ5คำใบ้ครบ5คำใบ้เมื่อไหร่ก็จะเอาคำใบ้ที่ตอบมาเนี่ยก็คือเอาข้อที่เป็นจริงเนี่ยมาเป็นคำใบ้ในการให้ผู้แข่งขันตอบคำถามว่าสิ่งนี้ไว้ทำอะไรไม่มีตัวเลือกนะครับตอบตามสไตล์ของแต่ละคนไม่มีการลอกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเฉลยคำตอบก็ลืมบอกไปพูดถึงคำใบ้ถ้าเล่นคนสุดท้ายในคำใบ้ที่5แล้วตอบผิดไม่ว่าจะกรณีใดก็แล้วแต่นะครับถ้าตอบผิดอีกคนหนึ่งจะได้สิทธิ์ตอบในคำถามใหญ่ทันทีนะครับใครตอบถูกก็คือเมื่อผู้แข่งขันแต่ละคนตอบเสร็จแล้วใช่ไหมก็จะไปเฉลยคำตอบใน VTR ใครตอบถูกไม่ว่าจะใกล้เคียงหรือพอดีเป๊ะที่สุดคุณได้ไปเลยครับอันดับ1 20คะแนนแต่ยุคแรกๆนะฮะ15คะแนนก่อนที่จะยุคหลังปรับไปเป็น20คะแนนนะครับอันดับ2ได้10คะแนนแล้วก็อันดับสุดท้ายได้5คะแนนตามลำดับกันไปหากมีคนที่ตอบใกล้เคียงมากกว่า1คนก็คือ2หรือ3คนก็จะได้คะแนนตามที่ สะสมไว้ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าตอบ ใกล้เคียงกัน3คนก็แบ่งกันไป20คะแนนหรืออาจจะเป็น20คะแนน2คน ก็แล้วแต่นะครับเล่นอย่างนี้ไปทั้งหมด3ข้อครับจบข้อที่3ผู้แข่งขันคนไหนมีคะแนนสะสมน้อยที่สุดก็จะตกรอบ ผู้แข่งขันคนนั้นหล่นโลกก็คือตกรอบเลยนะครับคนที่ตกรอบก็จะได้ ตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพเชียงใหม่2ที่นั่งพร้อมกับ Pocket Money มูลค่า 5,000 บาท ส่วนอีก2คนก็จะไปเล่นต่อในรอบของหาผู้ชนะนะคะก็คือหา The Winner นั่นแหละ เล่นเหมือนเดิมครับแต่กติกาจะเป็นอย่างนี้คะแนนที่สะสมมาลบหมดเลยจะ เล่นเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียววิธีการเล่นคือ เล่นเหมือนเดิมครับจะมีวิธีให้ดูก่อนดูเสร็จเข้าคำถามใช่ไหมเข้าคำถามเสร็จไปเปิดป้ายคะแนนกัน ใครได้คะแนนมากกว่าจะได้สิทธิ์ตอบคำใบ้จาก5คำใบ้คะแนนยังคิดเหมือนเดิมนะครับคำใบ้ละ2คะแนนถ้าตอบถูก ถ้าตอบผิดอีกคนหนึ่งจะได้สิทธิ์ตอบเล่นแบบนี้ไปจนครบ5คำใบ้ หากคำใบ้สุดท้ายผู้แข่งขันที่ตอบถูกแล้วมาตอบผิดในคำใบ้ที่5อีกคนหนึ่งจะได้สิทธิ์ตอบแต่ถ้าตัวเองตอบถูกก็จะได้สิทธิ์ตอบในคำถามใหญ่ ใครก็ตามที่ตอบถูกก็จะเป็น The Winner เข้าไปเล่นในรอบแจ็คพอตทันทีส่วนอีกหนึ่งคนตกรอบครับตกรอบยังไงหล่นโลกเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือรางวัลของคนตกรอบจะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพฮ่องกง2ที่นั่งพร้อมกับ Pocket Money มูลค่าอีก 10,000 บาทสำหรับคนที่ตกรอบนะครับส่วน The Winner จะได้ Pocket Money 20,000 บาทได้ตั๋วเครื่องบินไปประเทศที่คุณอยากไป2ที่นั่งเหมือนกันและเท่านั้นยังไม่พอครับคุณยังมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนเงินรางวัลที่เป็น Pocket Money 20,000 เป็น1ล้านบาทอีกด้วยในรอบแจ็คพอตรอบแจ็คพอตเล่นยังไงกติกาคือมันจะมีแผ่นป้ายอยู่ทั้งหมด15ป้ายนะครับจะมีแผ่นป้ายโลโก้รายการลุ้นข้ามโลก12ใบ มีค่าเป็น1บาท โดยป้ายโลโก้ลุ้นข้ามโลกมี2แบบนะครับแบบแรกก็คือแบบที่เขียนคำว่าลุ้นข้ามโลก World Tour Game กับอีกแบบหนึ่งก็คือป้ายลูกโลกที่หลายคนเคยกันดีนะครับ เปิด1ป้ายมีค่า10,000 บาทเปิดไปเรื่อยๆอย่าเจอกากบาทถ้าเจอกากบาทเกมจะหยุดตรงนั้นทันทีนะครับ แล้วก็จะเงินรางวัลที่สะสมมาเหลือสุด แต่ถ้าเกิดคุณสามารถเปิดได้ป้ายโลโก้ลุ้นข้ามโลกครบ12ใบเอาไปเลยครับ 120,000 บาท และต้องไปตอบคำถามในขั้นสุดท้ายอีกนะครับถ้าตอบจริงหรือหลอกในขั้นสุดท้ายถูกอีก เงินรางวัลจะปัดเป็น1ล้านบาททันทีครับง่ายๆเลย แต่ถ้าตอบผิดในขั้นสุดท้ายคุณก็ยังได้ 120,000 บาทเหมือนเดิมนะครับภายหลังเงินรางวัลลดหลั่นมาเป็น
240,000 บาทนะครับจากการเปิด 12 แผ่นป้ายโลโก้ลุ้นข้ามโลกก็คือเปิดให้ได้ครบ 12 แผ่นป้ายแล้วไปตอบคำถามเสริมจริงหรือหลอกอีกข้อถ้าตอบถูกเงินรางวัลจาก120,000ก็จะเป็น 240,000 บาททันทีแต่ถ้าตอบผิดก็ยังคงได้ 100,000 บาทเหมือนเดิม
ในช่วงปี 40
หลังจากนั้นก็ยังคง 240,000 บาทต่อเนื่องในยุค Show Off นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเงินรางวัลเหลือ 100,000 บาทในยุคของ Take Off นั่นเอง
ส่วนกรณีถ้าเปิดเจอ X ทำยังไงคุณสะสมมาเท่าไหร่ แม้คุณจะเหลือศูนย์แต่ทางรายการเราใจดียิ่งกว่าแม่น้ำครับให้คุณตอบคำถามในช่วงคำถามติดโชคและคำถามส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เล่นกันในรายการวันนั้นแหละครับว่าคุณน่ะจดจำมามากน้อยแค่ไหน แล้วก็มาตอบคำถาม ถ้าตอบถูก
คุณจะได้เงินรางวัลครึ่งหนึ่งกลับบ้านไป สมมุติว่าเก็บมาสัก 100,000 แล้วมาพลาดในใบที่ 11 คือเป็นรูป X ใช่ไหมครับ ถ้าตอบถูกคุณได้ 50,000 บาทครับ ในคำถามช่วงคืนคำคืนโชคนะครับ ถ้าตอบถูกในช่วงของคำถามคืนโชคคุณจะได้ 50,000 บาท หลังจากนั้นมาก็เปลี่ยนรูปแบบการเปิดป้ายจากการเปิดป้ายตามหาโลโก้ที่ต้องเปิดแบบคลิกใช่ไหมมาเป็นเปิดแบบบนจอคอมพิวเตอร์ล้ำขึ้นไปอีกนะตอนนั้นมีเดียก็ ลองซอฟต์แวร์ระบบเปิดป้ายแบบจอคอมพิวเตอร์นะล้ำขึ้นไปอีกนะครับ แต่ก็ใช้ได้ไม่นานสุดท้ายก็กลับมาใช้แบบที่หลายคนเคยกันในยุคที่เป็น Take Off ที่เป็นต้องจับคู่จับคู่เลือก แผ่นป้ายเลือกประเทศว่าเลือกประเทศนี้จะใช้วีซ่าหรือไม่ใช้ ถ้าจับคู่ถูกคุณจะได้เงินรางวัล คู่ละ 10,000 ถ้าจับคู่ถูก7คู่ 60,000 เปลี่ยนเป็น 100,000 บาททันที ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็มาในยุค Show Off พูดถึงรูปแบบรายการก่อน คือรูปแบบรายการลุ้นข้ามโลกเนี่ยยุคแรกเนี่ย ทำมาประมาณ4ปีครับ พอเข้าปีที่5ของรายการก็เปลี่ยนรูปแบบรายการเป็นลุ้นข้ามโลก Show Off ก็เน้นในเรื่องของโชว์ความสามารถของผู้แข่งขันมากขึ้น ตามสมัยยุคของรายการแนววาไรตี้ที่ได้รับความนิยมนั่นแหละก็เปลี่ยนจากไปเล่นคำถามเกี่ยวกับระหว่างต่างประเทศมาเป็นการพาให้ดารามาโชว์ความสามารถนะครับ หลังจากนั้นมาอีกปีหนึ่ง Take Off ยุคที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะครับลุ้นข้ามโลก Take Off ก็เปลี่ยนรูปแบบเกมจาก โชว์ความสามารถมาเป็นการตอบคำถามเหมือนเดิมคือกลับมาเล่นแบบตอบคำถามเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีมินิเกมหาคนตอบ หาคนตอบให้ สนุกขึ้นก็จะมีทั้งปั่นจักรยานมีการหาคำตอบใส่ชุดนมเปรี้ยวยี่ห้อหนึ่งนะครับแล้วก็มีกระโดดแบบตีตุ๊กแกอะไรประมาณต่างๆก็คือมีมินิเกมให้เล่นเพื่อที่จะไปหาคนตอบ ในคำถามนั้นๆนะครับส่วนการให้ คิดคะแนนก็เปลี่ยนจากคะแนนเป็นเงินรางวัลครับข้อละ 1,000 ตอบถูกก็ 1,000 บาท สะสมไปสะสมไปเรื่อยๆครับสุดท้ายท้ายสุด ใครที่ได้คะแนนน้อยสุดก็จะหล่นโลกในยุคของ Take Off เนี่ยฉากที่เป็นเครื่องบินใหญ่บรรยากาศเหมือนอยู่ในสนามบินเนี่ย รูปแบบการเล่นจะเปลี่ยนไปอย่างที่บอกไปว่ามีรูปแบบที่เป็นมินิเกมที่มันหลากหลายขึ้นจากเดิมที่ต้องเปิดป้ายสะสมคะแนนใช่ไหมอันนี้ไม่ เล่นในรูปแบบของมินิเกมเพื่อที่จะหาคำตอบ เช่นเดียวกับการตอบคำถามใครตอบผิดหรือทำคะแนนรวมน้อยสุด การหล่นโลกจะเปลี่ยนไปจากเดิมที่ต้อง bye bye ตกรอบไป เปลี่ยนมาเป็นคุณนั่งเก้าอี้ครับ อารมณ์เหมือนคุณนั่งเก้าอี้ลอยฟ้า เก้าอี้ล่อฟ้าในปริศนาฟ้าแลบนั่นแหละคือตัวเก้าอี้มันจะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งก่อนอ๋อ เป็นเหมือนที่นั่งบนเครื่องบินนะครับ ทั้งสามคนก็จะนั่งบนชั้นสูงสุดคือสูงสุดเท่าฉากรายการเลยนะฮะ ถ้าเกิดตอบผิดหรือไม่ใช่ตอบผิดสิถ้าเกิดใครตกรอบผู้ที่มีคะแนนรวมน้อยสุดเนี่ย คนที่ตกรอบมันจะไม่ได้ตกรอบแบบโบกมือไม่เป็นธรรมดานะครับ ทีมงานก็จะปล่อยเก้าอี้คุณลงเลื่อนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดิ่งพระสุธาเลยทีเดียวก็คืออารมณ์เหมือนตกเครื่อง <laughs> อารมณ์เหมือนตกเครื่องก็คือตกรอบนะครับ การลงในยุคนั้นมันไม่ได้รุนแรงเท่าปริศนาฟ้าแลบครับ ถ้าในปริศนาฟ้าแลบการลงมันจะแบบเสียวไส้มาก อย่างถ้าเกิดเล่นข้อที่10ผิด ลงกันแบบ อารมณ์เหมือนโดนประจัดทำอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่คือรูปแบบเกมของลุ้นข้ามโลก แล้วก็รูปแบบรายการก็มีการปรับเปลี่ยนแปลงไปจนสุดท้ายลุ้นข้ามโลกก็ลาจอในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี 2543 หลังจากที่ทำรายการมาร่วมๆ5ปี พอเข้าขึ้นปีที่6ปุ๊บก็เปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่ ก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากเกมโชว์ท่องเที่ยวมาเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวงการเพลงทุ่งก็เลยเกิดเป็นเกมซุปเปอร์ฮิตในเวลาต่อมา ลุ้นข้ามโลกนั้นถือว่าเป็นรายการเกมโชว์ที่มีรูปแบบที่แปลกแล้วก็แตกต่างจากรายการเกมโชว์ท่องเที่ยวรายการอื่นที่เคยมีมา อย่างแรกสุดก็คือมีสารคดีให้ดู เป็นสารคดีสั้นๆนั่นแหละ พิธีกรภาคสนามก็จะพาไปเที่ยวตามประเทศต่างๆ ก็จะมีเรื่องราวสถานที่ท่องเที่ยวมีสิ่งที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ซึ่งเบื้องหลังของการถ่ายทำในส่วนนี้ก็คือ ไปกันหลายวันครับ เพราะว่าจะมีอีกทีมนึงไปต่างประเทศเพื่อไปเก็บข้อมูล ไปทำ VTR เพื่อที่จะเอากลับมาทำในรายการ คือที่คุณได้เห็นประมาณ 3-5 นาทีในแต่ละตอนเนี่ย เชื่อไหมครับว่าถ่ายกันเป็นชั่วโมงเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นกลับมา ซึ่งถือว่าเป็นความยากสำหรับตัวของพิธีกรภาคสนามแล้วก็ทีมงานนั่นเอง คำถามแต่ละคำถามนั้นทีมงานเป็นคนคิดครับ แล้วก็แน่นอนว่าก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายเพื่อที่จะ เอาส่วนนี้ มาตั้งเป็นคำถามเพื่อหาคำตอบ เพราะฉะนั้นทุกคำถามมีคำตอบ แล้วก็แน่นอนว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลจริงนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลเก๊นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าต้องชื่นชมฝ่ายครีเอทีฟของรายการด้วยที่ว่า สรรหาของแต่ละอย่างมาให้ผู้แข่งขันทายแล้วแบบแต่ละอย่างคือแบบ แปลกยิ่งกว่าแปลกจริง ลุ้นข้ามโลกถือว่าเป็นรายการเกมโชว์ที่ไม่ได้ถ่ายทำแค่ต่างประเทศนั้น แต่ถ่ายทำในบ้านเราด้วยครับ มีบางช่วงที่ไปเที่ยวในประเทศไทยบ้าง ไปเที่ยวประเทศไทยไปดูว่าสถานที่ท่องเที่ยวเป็นไงบ้าง ซึ่งไอ้รูปแบบนี้นะครับ มันคือแก่นของรายการท้าเที่ยวไทย เขาเรียกว่างอกมาจากลุ้นข้ามโลกมาเป็นท้าเที่ยวไทยอีกที แต่คราวนี้
ไปลงที่ช่อง 5 นะครับ โดยมีททท.เป็นผู้สนับสนุน
แต่ว่ารูปแบบรายการลักษณะการเล่นต่างๆ มันจะไม่เหมือนลุ้นข้ามโลกครับ มันจะเป็นสไตล์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ อย่างคำใบ้ จะไม่มีคำว่าจริงหรือหลอก จะให้ฟังคำใบ้แล้วก็ตอบคำถามกับเรื่องราวนั้นๆ ถ้าตอบถูก ก็จะมีโอกาสไปสะสมคะแนนนะครับ ก็จะเล่นในรูปแบบสไตล์นี้แหละก็คือ 3 สถานที่ 3 จังหวัด 3 ข้อนะครับ แล้วก็หาผู้ชนะไปเปิดป้ายสะสมเงินรางวัลในรอบแจ็คพอตเพื่อจะได้เงินรางวัลเข้ากับกระเป๋าตัวเอง หรือจะถูกแบ่งครึ่งคนทั้ง 3 คน ซึ่งรายการนี้ดีมากนะครับจะนี้ก่อนแม่น้ำตรงที่ว่าผู้ชนะมีสิทธิ์ที่จะได้เงินรางวัลเต็มจำนวนหรือแบ่งหาร3ให้กับผู้แข่งขันทั้ง3คน ซึ่งถือได้ว่ามีไม่บ่อยนักนะคะที่รายการนี้ให้คำว่าแฟร์ได้เป็นอย่างดี นะฮะหลังๆมาก็เปลี่ยนรูปแบบรายการ ในรอบแจ็คพอตมาเป็นรอบของการปีนหน้าผานะครับ ซึ่งก่อนปีนหน้าผาก็มีการยิงเขาเรียกว่าอะไรนะเพนบอล
ว่าใครจะเป็นเป้านะครับพิธีกรคนไหนจะถูกเป็นเป้านั่นแหละก็มีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยุคแจ็คพอตปีนหน้าผาเนี่ยถือเป็นยุคที่ค่อนข้างสนุกนะเราจะได้เห็นความพละกำลังแข็งแรงของซุปตาหลายๆคนว่าใคร พละกำลังแข็งแรงที่จะ ปีนหน้าผาชันสูงเพื่อไปชิงโบนัส 100,000 บาทของรายการนะครับซึ่งท้าเที่ยวไทยกับลุ้นข้ามโลกเนี่ยเป็นผลงานของค่ายมีเดียเหมือนกันครับมีเดียสตูดิโอแต่ว่ารูปแบบคอนเซ็ปต์รายการก็มีความคล้ายคลึงกันวิธีการเล่นก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะก็มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเสริมขึ้นมานะฮะก็ถือว่าเป็น2รายการสไตล์การท่องเที่ยวของค่ายมีเดียที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงนั้นซึ่งความสำเร็จตรงนี้แหละครับก็นำพาไปสู่อีกหลายๆรายการที่มีสไตล์รูปแบบใกล้เคียงกันอย่างลุ้นข้ามโลกทีมงานบางส่วนที่พอลุ้นข้ามโลกลาจอไปใช่ไหม ก็ระดมกันครับไปทำรายการใหม่ที่ชื่อว่าเกมนานาชาติ ไปเกิดใหม่เป็นเกมนานาชาติก็ไปทำกับค่ายโพลิพัสซึ่งตอนนั้นโพลิพัสก็มีบริษัทในเครืออีกก็คือก็อตชานะฮะซึ่งก็อตชาก็ผลิตรายการหลายรายการ5มินิหาร บ้านตัวไอนู่นนี่นั่นนะครับบริษัทนี้ก็หลายคนจะคุ้นเคยกันดี ก็ทำเกมนานาชาติแรกเริ่มสุดของเกมนานาชาติก็จะเป็นเกมเกี่ยวกับการตอบคำถามเรื่องราวของประเทศต่างๆก็จะมีเรื่องสิ่งของแปลกๆต่างๆมาให้ทายกันแล้วก็สุดท้ายคนที่เป็น The Winner ซึ่งยุคแรกสุดของรายการเนี่ยก็คือให้ทางบ้านมาเล่นนะครับก็จะเข้าไปตอบคำถามในหมวดเรื่องราวประเทศนั้นๆถ้าตอบถูกหมดเอาไปเลย1 ล้านบาท หลังๆมาปรับรูปแบบรายการเอาดารามาเล่นเปลี่ยนพิธีกรด้วยนะครับแรกเริ่มสุดเป็น พี่ดอมเหตระกูล กับพี่พิมพ์สัญญา ก็เปลี่ยนมาเป็น นาเดียมินิตวานิชกับพี่ดอมเหตระกูลช่วงหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพี่นาเดียวินิตวานิชกับพี่แซมยุรนันท์ พี่แซมก็ตามมานะครับแล้วรูปแบบรายการก็เปลี่ยนไปเน้นเรื่องแปลกมากขึ้นแต่ว่ายังคง จุดเด่นอยู่ที่การพาไปทัวร์ต่างประเทศแล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาตั้งเป็นคำเช่นเคยแล้วก็ปรับรูปแบบการเล่นรอบแจ็คพอตที่ค่อนข้างจะ ง่ายขึ้นนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนท้าเที่ยวไทยพอจบท้าเที่ยวไทยปุ๊บก็ไปต่อยอดเป็นดาราพาตะลุย ก็เป็นรายการเกมโชว์ท่องเที่ยวของค่ายทีวีทันเดอร์นั่นแหละแต่คราวนี้จะมีจุดเด่นที่เปลี่ยนไปคือเอาคนทางบ้านมาเล่นเกมนานาชาติก็มีคนทางบ้านมาเล่นดาราพาตะลุยก็มีคนทางบ้านมาเล่นนะครับก็คือจะเอาคนทางบ้านเนี่ยมาเล่นในการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวที่พิธีกรภาคสนามจะพาไปเที่ยวว่าจังหวัดนี้เป็นยังไงอะไรยังไงคือ แล้วแต่ว่าบางวันจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ จากนั้นก็จะ มาตอบคำถามในรายการแล้วก็จะมีเกมย่อยๆพวกใบ้คำมีนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเพื่อที่สุดท้ายจะหาผู้ชนะเพียงคนเดียวเข้าไปเลยในรอบแจ็คพอต ผมชอบดาราพาตะลุยยุคหนึ่งที่รู้สึกว่ารอบแจ็คพอตนั้น ดีงามมากเลยก็คือรอบที่ต้องเปิดป้ายหากิโลเมตรตามจังหวัดต่างๆซึ่งเป็นไอเดียที่ค่อนข้างแปลกใหม่มากนะครับปกติเราต้องเปิดป้ายในสปอนเซอร์ใช่ไหมแต่อันนี้เรามี12จังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะมีป้ายข้างหลังที่เป็นกิโลเมตรเป็นกิโลจริงๆนะครับว่าจังหวัดนั้นไปได้กี่กิโลเมตรเปิดกันแต่วิธีการเล่นมันจะมาในรูปแบบที่ไม่ใช่แบบเปิดให้แบบมากกว่าหรือน้อยกว่านะอารมณ์เหมือนประมาณว่า
ต้องสะสมกิโลไมล์ให้ถึงเกินกำหนด ไม่ใช่เกินกำหนดสิ ให้ถึงกำหนดที่ทางรายการเขา fix ไว้ ซึ่งถ้าเกิดเปิดได้ถึงจุดนั้น คุณเอาไปเลยครับเงินแสน แล้วก็เป็นยุคที่ทำแจ็คพอตแตกง่ายมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับดาราพาตะลุยยุคเครื่องบินเครื่องบินมาอีกแล้วลุ้นข้ามโลกก็มีเครื่องบินใช่ไหมเป็นสนามบินมีฉากเป็นเครื่องบินมีห้องประชุมขนาดใหญ่ แต่ดาราพาตะลุยเป็นเครื่องบินสไตล์อินเดียนาโจนส์ <laughs> ฉากหลังก็แบบเป็นเครื่องบินหมุนๆปิ้ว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 นะฮะแต่ว่ารูปแบบการเล่นก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนให้มัน เข้ากับยุคนั้นได้เป็นอย่างดีแล้วก็แจ็คพอตค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมทำให้โอกาสทำแจ็คพอตแตกง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเช่นกัน นี่แหละคือจุดเด่นของรายการเกมโชว์ท่องเที่ยว คือเกมโชว์ท่องเที่ยวสมัยก่อนเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดูแล้วมีความสุขไม่ได้มีแค่ความบันเทิงอย่างเดียวคุณได้สาระด้วยแล้วก็สาระส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศนั้นๆจังหวัดนั้นๆว่า สิ่งต่างๆในช่วงเวลานั้นมีอะไรบ้างประเทศนั้นมีอะไรให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากไปเที่ยวอยากไปน่าสนใจจังหวัดใดที่เรารู้สึกแบบเอ้ย อยากไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งคุณดูรายการเหล่านี้แล้วคุณจะรู้ว่าจังหวัดเหล่านั้นสถานที่เหล่านั้นมันมีคุณค่าที่อยากจะไปเที่ยวที่นั่นได้ยังไงนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของการทำรายการเกมโชว์ตรงที่ว่า ไม่ได้ทำเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวแต่เอาสาระเข้าไปใส่ด้วยและเมื่อตรงนั้นสามารถจับจุดสิ่งเหล่านั้นได้ก็จะทำให้การดูรายการประเภทนี้ดูอย่างเต็มอรรถรสและมีความสุขครับ